เช่น สร้างอารมณ์อันเดียว พอเราสร้างอารมณ์อันเดียวอยู่กับอารมณ์อันเดียวเนี่ยเช่นรู้ลมหายใจเข้าออกหรือกายคตาสติ ความจริงมันจะปรากฏว่าเพราะจิตมันไม่ได้เกิดตลอดกาล มันจะมีจางคลายและดับเมื่อมีการดับปุ๊บ นิสัยเดิมของเรามันก็จะพาไปสู่อารมณ์อื่น ดังนั้นเวลาเราสร้างอารมณ์อันเดียวปุ๊บสัจจะความจริงก็จะปรากฏว่าเดี๋ยวมันเปลี่ยนอีกแล้วมันไม่อยู่กับที่มันอยู่กับที่สักพักหนึ่งมันเปลี่ยนอีกแล้วนั่นแหละ เราจะเริ่มเห็นความจริงว่าอ๋อทุกอย่างเป็นอนิจจังจิตเป็นละหุปริวัติตังเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วนะ อย่างที่สองเห็นอะไร พุทธเจ้าบอกขณะที่เธอมีนันทิคือเพลินเธอจะเห็นเกิดสมุทัยขณะที่เธอละนันทิเธอจะเห็นนิโรธคือความดับได้ละเห็นไหมเกิดดับก็เห็นอย่างนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องไปเข้าฌาน1 2 3 4อะไรก็ได้นะหรือเราจะเข้าฌาน1 2 3 4ก็เข้าไปเฝ้าดูดีๆว่ามันยังมีการเกิดดับอยู่ไหมนะ นั่นนี่คือทั้งหมดเนี่ยคือการที่เราพยายามจะเห็นโทษถูกต้องไหม เมื่อเราเห็นโทษ <coughs> นะ ด้วยการสร้างอารมณ์อันเดียว เห็นเกิดดับคือการเห็นโทษเห็นบ่อยๆมันก็นำไปสู่นิพพิทาเบื่อ นี่แหละนิพพิทามาละ พอนิพพิทา เราก็ทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำเรื่อยๆซ้ำเรื่อยๆนะ เบื่อมากนะนิพพิทา วิราคะ พอเบื่อมากขึ้นเรื่อยๆก็ คลายความพอใจ วิราคะราคะพอใจอย่างยิ่ง นะ ก็เกิดการคลายความพอใจ นั้นวิราคะเคยบอกมันมีสองมุมคือมุมที่ตัวธาตุนั้นเนี่ย จางคลายกับมุมที่สองคือ มุมที่สัตตานังเนี่ยคลายความพอใจจากธาตุนั้น นั้นอันนี้เป็นมุมที่สองคือสัตตานังหรือผู้ที่เดินมรรคเนี่ยกำลังคลายความพอใจจากธาตุนั้น เมื่อคลายความพอใจจากธาตุนั้น นะ มากพอณจุดหนึ่ง นะถ้าไม่มากพอก็ยังเกาะต่อไง นะเหมือนเราจะเลิกเหล้าเลิกละเลิกละวันนี้ พรุ่งนี้กลับไปกินอีกละ มันคลายแป๊บเดียวแล้วมันไปอีก อันนี้ก็ต้องซ้ำ ไปสร้างเหตุซ้ำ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 เรื่อยๆนะ การคลายความพอใจเนี่ยเมื่อยังคลายไม่ถึงที่สุดเนี่ย นะเมื่อมโน ดวงหนึ่งดับ สัตตนัง ด้วยความที่ความพอใจยังไม่หมดก็จะเกาะมโนดวงใหม่ต่อ วัฏฏะมันก็ยังเดินต่อเดินต่อภพมันก็ยังมีต่อชาติชรามรณะมันก็ยังมีต่อ อยู่ในใจเราทั้งหมดเลย นะ ความเพลินความเผลอมันก็ยังมีต่อมีต่อเรื่อยๆ แล้วเราก็ต้องกลับมาสร้างเหตุเหมือนเดิม นะสร้างอารมณ์มันเดียว ก็เห็นเกิดดับดูซ้ำพยายามไม่ให้เพลินไม่ให้เพลินนะเพลินปุ๊บรีบละเพลินปุ๊บรีบละเพลินปุ๊บรีบละนะก็จะทำให้นันทิราคะค่อยๆขยะขยาคือ สิ้นไปสิ้นไปสิ้นไปเรื่อยๆ นะ จุดสุดท้ายเมื่อเรา ทำสร้างเหตุมากพอ ความเบื่อหน่ายมากพอ คลายความพอใจมากพอ คำว่าโวสักขะก็จะมีขึ้นแก่เรา นะ เหมือนเรา ทนที่จะถือของร้อนๆชาม จานชามที่มันใส่ข้าวต้มร้อนๆหรือซุปร้อนๆโอ้ยไม่ไหวละปล่อย <laughs> เราเห็นโทษละเต็มที่ละเมื่อเต็มที่ก็ปล่อย นะ ปล่อยนี้ก็คือสุดท้ายคือโวสักขะ แต่เราไม่ได้ปล่อยด้วยความไม่มีปัญญาเราปล่อยด้วยความมีปัญญาด้วยการสร้างเหตุที่ถูกต้องของการปล่อยแบบสุดท้าย นะ ดังนั้น ใครทำเหตุตรงนี้ที่สุดก็จะปล่อยได้ นะเท่านั้นเอง นะ นั่นนี่ก็คือเหตุปัจจัยนะดังนั้นเราทุกคนก็เลยต้องกลับไปสร้างเหตุ สร้างเหตุ พยายามสร้างอารมณ์อันเดียวอารมณ์อันเดียวต่างๆเนี่ยพุทธเจ้าก็จะบอกตั้งแต่ฌาน 1 2 3 4หรืออานาปานสติเป็นวิหารธรรมหรือกายคตาสตินะ เราก็กลับมาเดินมรรคตามที่พุทธเจ้าบอกอะไรก็ได้อันไหนที่เราทำได้แล้วมันดี ก็แสดงว่าเหตุปัจจัยเรามีกับอันนั้น นะ เราก็สร้างตรงนั้นไปใครจะอยู่อุเบกขาใครจะใช้เวทนานุปัสสนาใครจะใช้จิตตานุปัสสนาใครจะใช้ ธรรมานุปัสสนาเห็นการเกิดดับเรื่อยๆหรือใครจะอยู่กับกายนิ่งๆมีอานาปานสติหรือกายคตาสติเป็นวิหารธรรมก็ตามสะดวกหรือจะทำคละเคล้ากันทั้งหมด นะ ก็ได้นะ เส้นทางเข้าถึงนิพพานพุทธเจ้าบอก เข้ามาถึงได้โดยรอบ กำลังเดินมาสู่ภูเขาเนี่ยภูเขาเนี่ยมีทางเข้ามาถึงได้โดยรอบ เราก็จะไปอ้อมไปอีกเส้นทางหนึ่งเดินตรงมาต่อ ตรงนี้ลกเปลี่ยนอีกเส้นทางมาเดินต่อได้หมด ขอให้มันเข้ามาสู่ ทางเดียวกัน คำว่าทางเดียวกันในนี้ก็คือต้องเป็นทางที่พุทธเจ้าทรงบัญญัติ อย่าไปเอานอกทางที่พุทธเจ้าไม่ได้ทรงบัญญัติ นะนั้นขณะที่กำลัง เดินเส้นทางนี้อยู่เนี่ยก็ต้องถามว่าเอ๊ะทางที่เราเดินเนี่ยพุทธเจ้าบัญญัติไหม ถ้าไม่ได้บัญญัติก็ถอยสิ เลี้ยวสิ ไปสู่เส้นทางที่พุทธเจ้าบัญญัติมันก็แค่นั้นเอง เราจะไปยื้ออยู่ทำไมถ้ายื้อก็แสดงว่าไปเชื่อ ผู้ที่ต่ำกว่าพุทธเจ้าบัญญัติ ปุ๊บไขว้เขวใน พระรัตนตรัยทันทีเลยใช่ไหม การที่เราจะบอกว่าตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโน ไม่ใช่ละ คุณประกาศคำนี้ไม่ได้ละว่าเลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียวพูดไม่ได้ละเพราะยังมีคนอื่นแถมนิดนึง ขอสาวกคนนี้หน่อยได้ไหม อย่างเงี้ยมันไม่ได้ไง เพราะนั้นสาวกเขาก็ยอมผู้เจ้าอยู่แล้วนะไม่งั้นเขาจะมาเป็นสาวกเป็นผู้ฟังของผู้เจ้าเหรอใช่ไหมไม่งั้นก็ประกาศตัวเป็นผู้เจ้าเองแล้วสิ เพราะนั้น สาวกทุกคนต้องรู้ฐานะตัวเองว่าเราสร้างบารมีมาแค่นี้เราเป็นผู้เดินตาม เป็นเพียงมัคคานุคาซึ่งผู้เจ้าก็ตรัสไว้แล้วถึงเธอจะเป็น ภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติอรหันต์ผู้เลิศทางปัญญาหลุดพ้นด้วยปัญญาเธอก็เป็นเพียงแค่มัคคานุคาผู้เดินตามเท่านั้น นะ หลักการตรงนี้ถ้าเราชัดมันก็จะไม่มีปัญหานะ เราก็จะยอมผู้เจ้าผู้เดียวคำสอนของผู้เจ้าผู้เดียวเป็นของผู้เจ้าผู้เดียวอย่างนี้เท่านั้นเอง ประโยชน์เกิดขึ้นกับใครเกิดขึ้นกับตัวเองเท่านั้นเองนะ แล้วเกิดขึ้นกับหมู่คณะสังคมก็คือ พระสัทธรรมก็จะตั้งมั่นสังคมเราก็จะเท่ากับเป็นรัตนะห้าสังคมก็มาดูโอ้คนนี้มั่นคงนะยังยืนหยัดอยู่กับพระพุทธเจ้า นะใช้แต่คำของพระเจ้ามั่นคงกับพระพุทธเจ้านะ ไม่มีการแบ่งปันความรักศรัทธาไปที่ใคร เจ้าตัวก็จะรู้ตัว คนอื่นก็จะเห็นว่าอ๋อคนนี้มั่นคงกับพระเจ้า นะหลักการมันแค่นั้น นะ เพราะสิ่งที่ได้ก็คือตัวเราเองก็จะได้นะ ก็ฝากทำความเพียรกันไปมากๆนะทำเรื่อยๆนะ เดี๋ยวบอกมากเดี๋ยวจะตึงเกินนะ จับนกด้วยมือนะอย่าลืม บีบแรงไปนกตายจับหลวมไปนกหลุดมือ จับพอดีพอดี นะ ก็ฝากข้อธรรมให้กับพวกเราไว้เพียงเท่านี้ หวังว่าคงจะได้เจอกันที่ที่หมายนะ อนิทัสสนังนะวิญญาณังอนิทัสสนัง วิญญาณไปรู้ที่นี่ไม่ได้ นะ ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาทำบุญถวายทานถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์รวมทั้งผู้ที่ได้ทัศนานุตริยะ และสวนานุตริยะอยู่ในช่องทาง <coughs> พุทธศาสนาเรียวในทุกๆสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมถึงผู้ที่ได้ปาริจริยานุตริยะคือการบำรุงที่ประเสริฐมาที่บัญชีของวัดนาป่าพง หรือได้เดินทางมาทำบุญที่วัดนาป่าพงโดยตรงเพื่อไม่ให้ขาดการเยี่ยมเยียนภิกขุ ไม่ให้ขาดการฟังพระสัทธรรม อันเป็นเหตุไม่เสื่อมของอุบาสก รวมทั้งผู้ที่ได้มาประพฤติธรรมร่วมกันธรรมจริยายะได้มาประพฤติสม่ำเสมอสมจริยายะได้มาสร้างกุศลกุศลกริยายะได้มาทำบุญปุญญกริยายะ ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการ ให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ